สวัสดีครับอยู่กับเราช่องสามทหารเสือนะครับเฮ้ยไม่ใช่นะครับช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผม นี่นี่เราก็เอากล้วยมาอะมาป้อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นหวีสุดท้ายแล้วนะครับผม
สวัสดีครับเนี่ย
นี่นะครับ
ครับเลย
ครับหน่อยเร็ว
ครับ
ไหน ไหน นี่เสียงดังจังเลยครับผม นี่แล้วพี่ทองคูณนะครับ
สวัสดีครับพี่ทองคูณแล้วสวัสดีครับก่อน ครับดิ
ไหนเสียงนี่เสียงเขียดนะครับผม เสียงเขียดนะครับผมนี่เสียงเขียดนะครับ ดูเด็กชายขวัญของเรานะครับนี่ก็เด็กชายไพรวันนะครับผม
ครับผม
นี่ ก็ เอฟ ซี จากไหนนะครับผม อันนี้ เอฟ ซี สมุทรสาครส่งมาให้นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็หมดไป สองสองถุงแล้วนะครับผมเอ้ยถอยถอยถอยปะ นี่ อืม นี่ก็ ต่อด้วยอ้อยนะครับผม
ครับต่อด้วยอ้อยครับพอดีก็ซื้อมาก็กินหมดพอดีเมื่อกี้กินไม่ทัน
<laughs> นี่ครับดูครับอันนี้ก็เป็นอาหาร เมื่อกี้กล้วยคืออาหารเสริมนะครับผม
ครับให้เขากินกล้วยให้ไพวันผมก็ขอบคุณมากนะครับผม
อันนี้ นี่ครับอันนี้ก็ ปอกอ้อยให้เด็กชายไพรวันเพราะว่า
ให้ไพวันครับ
ฟันเขายังเคี้ยวไม่ถนัดนะครับผม
ครับ
เขายังเด็กอยู่นะครับผม ดูนะครับนี่ก็พี่พี่ทองคูณฝั่งขวาเลยครับผม อยู่มุมขวาจอนะครับผม เด็กชายขวัญโอ้โห มีเอามา ซ่อนไว้นะครับผมกลัวพี่แย่งหรือเปล่านี่แล้วเด็กชายไพรวันของเราล่ะ จ้าเอ๋ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกินเยอะแล้วนะเราเนี่ยวันนี้เนี่ย หืม ดูครับนี่นะครับ อันนี้ที่เห็นใส่โซ่ของเด็กชายไพรวันเพื่อให้เขาคุ้นชินนะครับผมเราไม่ได้เจตนาใดๆนะครับผมเพื่อให้เขาคุ้นชินกับโซ่นะครับผม อืมอันนี้ก็ อ้อยของเขานะครับผมเรา
ให้เขาต้องฟ้องให้เขาครับ
เราต้องให้เขาพิเศษกว่าเพื่อนนะครับผม เราต้องปอกให้เขานะครับปอกแล้วก็ล้างให้เขานะครับผม นี่นะครับเพราะว่าเขายังเด็กน้อย ยังเคี้ยวไม่ถนัดนะครับ นี่ครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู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 ครับดูครับ ฝั่งนู้นก็เป็นเด็กชาย เด็กชายขวัญนะครับผมเด็กชายขวัญเงินนะครับฝั่งนู้นก็ยังเป็นเด็กชายเหมือนกันนะครับผมเด็กชายทองคูณนะครับผม <laughs> ยังไม่ขึ้นนายนะครับผม มีแต่เด็กชายทั้งนั้นเลย เฮ้ยอร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหม เฮ้ย ทำไมบั้นท้ายมันตึงๆจังเลยเนี่ย ขอจับก้นหน่อย ขอจับก้นหน่อย เอ้ยเอ้ยรู้ทัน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 ขอจับก้นหน่อยขอจับก้นหน่อยเร็ว ขอจับก้นหน่อย ขอจับก้นหน่อยเอาไม่ให้จับจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็ว <laughs> นี่เด็กชายไพวันของเรานะครับผมบักเฮิบน้อยนะครับผมยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ แต่สองพี่น้องนี้เขาเริ่มโตแล้วเขาก็ไม่สนใจน้องเลยนะครับผม กินอย่างเดียวนะครับผมก็น่าจะรู้อยู่ครับผมเพราะว่าเด็กชายขวัญเป็นสายกินนะครับผม นี่นะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้ไปทุ่งนานะครับผม
ครับวันนี้ไม่ได้ไปครับ
เพราะว่า เพราะอะไรครับผม
ครับ พอดีว่า ยังติดธุระด้วยนะครับวันนี้
ติดธุระด้วยก็เลยไม่ได้ไปนะครับผม
ครับพอดีก็เอา เอา ลงน้ำให้เขากินน้ำเสร็จก็
อืม ก็มาหาน้องเด็กชายไพวันนะครับผม
เอามา ให้เขาได้กินด้วยกันครับผม
วันนี้ให้เขาอยู่กับน้องหน่อยเนาะ ทุกทุกวันนี้หนีน้องเที่ยวนะครับผม
ครับ
ทุกวันนี้ไปแต่ด้านล่างนะครับผมไปแต่ทุ่งนานะครับผมหนีน้องนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ให้เขามาหาน้องกันหน่อยนะครับผม
ครับกินด้วยกันครับผม
สามฐานเสือนะครับผมนี่ครับอนาคต นี่ครับ
ขอบคุณ คุณ เอฟ ซี สารคามมากนะครับที่นำกล้วยมาให้
สารคามที่ไหนครับผม
สมุทรสาครครับผมพูดผิดครับ
<laughs> เออ
โทษด้วยนะครับ
เออ
ผมก็พูดผิดนำกล้วยมาให้น้องไพวันครับผมผมขอขอบคุณมากนะครับแต่เราก็กินแค่สามเชือกครับผม
ติด ครับผม อืม
แป๊บเดียวก็หมด แป๊บเดียวก็หมดนะครับผม
กึบเอากึบเอาเลยนะครับผม
ครับผม
เออไอขวัญไอขวัญจะแย่งน้องนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ยขอหน่อยพี่ขอหน่อยไม่ให้หรอกนี่เป็นไง เด็กเด็กชายไพวันไม่ให้นะครับผมถือไปกินด้านหลังเลยนะครับนี่อย่ามายุ่งกับของน้องนะ
กล้วยมันแข็งครับต้องปอก
<laughs>
เขายังเด็กอยู่
ส่วนเด็กชาย
ฟันเขาไม่แข็งแรง
เด็กชายขวัญอยากอยากให้พี่ขวัญปอกบ้างนะครับผม
โอ้
<laughs> อ่อนน้องแล้วครับอ่อนแล้วครับเด็กชายขวัญเรานี่ เห็นเห็นน้องมี กล้วยมีอ้อยสวยๆนี้แย่งน้องเลยนะครับผม แล้วพี่ทองคูณเหรอครับผม
จะคนกินอย่างเดียวครับ ไม่ได้มากครับ
<laughs> นี่ครับกินไปด้วยจะหลับไปด้วยนะครับผมดูตาครับ
กลางคืนด้วยครับ
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้นอนหรอกกลางคืนครับ
<laughs> ยุงก็เยอะนะครับผม
ครับไม่ได้นอนหรอกครับ
แล้วก็จุดไฟให้เขานะครับผม
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ขวัญ นู่นนู่นน้องน้องไปทำอะไรเองเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหันแล้วหันแล้ว นี่ดูเด็กชายไพวันไปแอบอยู่ด้านหลังนะครับผม
ให้เขาได้อยู่ด้วยกันจนชินครับผม
เอาเอา ก็ให้เขาคุ้นคุ้นเคยกับช้างเชือกอื่นด้วยเนาะ
ไพวันจะได้ไม่เหงา
ไพวันจะได้ไม่เหงา ดูครับเอ้ยขอหน่อยขอหน่อย <laughs> เด็กชายขวัญเราเราขอหน่อยเอ้ยไม่ให้เลยนะเนี่ยทำไมพี่ขวัญใจร้ายจังเลยไม่ปอกให้น้องขวัญเราเนี่ย
กินเลยกินเลย นี่ให้น้องก่อนจะให้น้องก่อนช่วงนี้ครับผม
ช่วงนี้ต้องให้ต้องอ้อนน้องก่อนนะครับผมนี่ครับหนีน้องแล้วครับหนีน้องหนีควานแล้วครับงอนแล้วครับผมนู่น ไปแอบอยู่หลังพี่ทองคูณแล้วอี นี่ไงอย่ามาบังซีนน้องดิ ดูครับดูครับเดินตามน้องเดินตามน้องดีกว่าเดินตามน้องเราได้กิน <laughs> ดูครับเดินตามน้องแล้วนะครับผมนี่วันนี้เดินตามน้องนะครับผม ไม่เดินตามสาวหรือเดินตามพี่นะครับ ดูครับ ไม่ต้องมามองหน้าเลยนี่นี่ จกไปทีหนึ่งมับนั่นไง <laughs> โอ้ครับ เด็กชายไพวันเรานี้เป็นช้างเผือกหรือเปล่าครับ
ตามไปหาเสือสูงไปหาตาม
<laughs> ต่ำไปหาสูง
ก็ตามไปหาเสือ
เอ๊ะมันมีที่ไหนสูงไปหาต่ำนะครับผม วันนี้พี่ขวัญเราเลอะเลือนแล้ว ดูครับดูครับอืมอันนี้ก็เหมือนเหมือนช้างเผือกนะครับผมไม่ใช่ช้างเผือกนะครับผม <laughs> เล่นดินเล่นเล่นดินเยอะเกินไปนะครับผม
ช้างเผือกช้างเผือกเล่นดินแล้วเมื่อกี้ ครับผม
นี่ครับ ดูครับ ขาวกับดำเลยนะครับ <laughs> ดูครับนี่ครับโอ้ย เด็กชายไพวันเอ้ย
เพิ่งนอนตื่นด้วยเลยเมื่อกี้ เพิ่งนอนตื่นน้องฝันครับ
น้องขวัญเรา
เรียนน้องไพวัน
น้องขวัญก็หลับนะครับผม
หลับทั้งสองนะครับ
หลับทั้งสองแต่พี่ทองคูณเรายืนกินอย่างเดียวนะครับผม
กินกินไม่จะหลับแล้วนะ
ดูครับขนาดยืนยังหลับนะครับผมอันนี้ก็นิ่งเกินไปแล้วพี่ทองคูณเอ้ย ก็ต้องเข้าใจเขาครับเพราะว่าเขามีโลกส่วนตัวสูงนะครับผม โลกส่วนตัวเขาสูงนะครับผมนี่ครับ ดูครับกินอย่างเดียวนะครับผม อ้าวอ้าวเอาของพี่ไปเล่นอีกโอ้ย จะกินไหมนั่นงับ งับเข้าให้ครับผม เด็กชายขวัญมาแล้วขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยครับ <laughs> ครับก่อนเร็วครับก่อนเร็วถ้าครับจะให้กินเร็ว เอาไม่ครับไม่ครับไม่ให้นะ นี่ไงไม่ครับไงพี่ไม่ให้เลย เดี๋ยวครับอืมกินไปด้วยคันไปด้วย โอ้โหเด็กชายขวัญเราก็ยังง่วงนะนี่ <laughs> ยุง
ง่วงยุงมันเยอะบอกตรงนะครับ
ยุงมันเยอะนะครับผมช่วงนี้เพราะว่าชาวบ้านก็เกี่ยวข้าวเริ่มเสร็จแล้วนะครับผม ยุงก็หนีจากข้าวนะครับ หนีจากข้าวมาขึ้นที่ป่านะครับผม เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ยุงก็น่าจะหมดไหมครับพี่หวาน
โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เฮ้ยไปแล้วงอนงอนงอนไปแล้วครับงอนไปแล้วครับ
เล่น
<laughs> นั่นไงทำให้งอนไม่ให้กินนะครับไม่ให้กินก็งอนเลยนะครับผมพี่ขวัญของเรา นี่ครับส่วนพี่ทองคูณเราก็ใส่กินอยู่แล้วนะครับผม งับ ไม่เอาครับไม่เอาขอ ขออ้อยหน่อย
ครับผม
นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราปอกให้แป๊บหนึ่งนะครับผม ทำดีต้องมีรางวัลระวังระวังเด็กชายไพวันนะครับผม
ผมก็มือไม่ค่อยดีด้วยเนี่ย
อันนี้ก็มือยังไม่หายเจ็บนะครับผมพี่ควานของเรานะครับ
ต้องมาบอกให้เขากินครับ
ใช่ครับส่วนผ้านี่ก็ขโมยของผมไป สามสี่ วันแล้วนะครับผมไม่คืนเลยนะครับผม
เออมีผ้า
ใส่แล้วรอนะครับผม
ไม่รอแล้วครับ หมอเขาบอกว่าใจรอ
<laughs> ใจรอ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพูดขำๆกันเล่นครับผม
<laughs> วันวันนี้ วันนี้ก็เข้าไปหาแกแป๊บเดียวนะครับผมวันนี้ครับ เอาเมื่อกี้ครับ ครับครับครับต้องให้เขาหน่อยใครจะได้ใครจะได้เอ๊ะแบ่งกันหน่อยนั่นไงครับถึงจะได้ไม่เอาเปรียบกันนะครับ นี่เฮ้หายงอนแล้วเด็กชายขวัญเราหายงอนแล้วนะครับผม นี่ ยกหัวหนึ่งทีเร็วตืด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 นั่นไงครับ <laughs> ยกหัวนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผม เขาเอาหญ้านะครับเขาเลยโยกเข้าจังหวะพอดีเลยนะครับ <laughs> นี่ครับเอาโยกโยกอีกครั้งเร็วตืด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 อ้าวไม่โยกอ้าวไม่ต้องขึ้นมาเลย ถอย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 
ถอย ถอยแม่ถอย
เนี่ยเห็นไหม พี่แย่งกินแล้ว
ข้ากินกระเทศ
<laughs> อันนี้คือไม่สนโลกจริงๆนะครับเด็กชายขวัญของเรานี่ดูครับดูกินก็ ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็
โลครับใจโลใจโล
ไม่ใช่ครับกวนตีนครับผม <laughs> กินกินได้กวนตีนมากเลยนะครับผมดูครับนี่นี่อันแน่อันแน่อันแน่
เกิดผลมากครับ
นี่ <laughs> นี่เอาเด็กชายไพวันไปแล้วเด็กชายไพวันไปแล้ว
ปวดไปเรื่อยครับผม กินสตาร์ทกวนๆของเขา
นี่ครับอันนี้ขอขอขอเสียงขอเสียงพี่ทองคูณหน่อยขอดังๆหน่อย ลืมไม่ได้แล้วนะครับซุบซุบแล้วไปซุบน้องแล้ว นี่เขินกล้องหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่นะครับเขินกล้องนะครับผม อืม ดูครับ
มีแรงเข้ามาเลย
ก็ หน้าหนาวหน้าหนาวก็จะคือเหมือนหน้าแรงไหมครับผม
หน้าหนาวก็ไม่เหมือนหรอกมันหนาวกว่าไง
เอา โอ้ น้ำแต่น้ำมันก็จะบกใช่ไหมครับน้ำเอน้ำบกน้ำลดสิเออน้ำบกภาษาลาวนะครับผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ
นี่ครับก็ปลูกให้เขากินจะได้ จะได้ไม่เหงา
<laughs> จะได้ไม่เหงา
น้องไพวันจะได้ไม่เหงา
ก็ ให้ น้องอะไรนะครับเมื่อกี้
น้องไพวันนะ
เออไพวันครับไม่ใช่ทองคูณครับ
ครับก็ให้พี่พี่ให้พี่ดูแลน้องมา
<laughs> วันนี้ก็ พาพี่มาอยู่กับน้องสักวันนะครับผม
ก็ทุกๆวันเลยครับไม่ใช่จังหวัดหรอกครับทุกๆวันเลย
ทุกๆวันนะครับผม <laughs> แต่แค่พา
แต่ว่าแต่ว่ามือกล้องนะไม่ค่อยได้อยู่อยู่ใกล้ผม
<laughs> ผมผมก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
ผมก็ต้องไปรับไปรับส่งเลยครับ
<laughs>
จะได้น้องมาช่วยด้วยครับแต่ผมก็อยู่ทุกวันเลยครับผม
อยู่ทุกวันนะครับผมก็แต่เราจะเอาเขาไปปล่อยทุ่งนานะครับผม
ครับแต่ยามว่างของเราก็จะพาเขาไปปล่อยนะครับแต่วันนี้
แต่เด็กชาย แต่เด็กชายไพวันก็ไป
ติดธุระด้วยครับผม
เด็กชายไพวันไปไม่ได้เนาะ
มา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  เยอะ
นี่ครับอ้าวอ้าวอ้าวเด็กชายขวัญเราไปไหนแล้ว
มา
อ้าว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 
มา
นี่ได้แล้วรางวัลเด็กดี นี่นะครับคลิปนี้ก็ให้พี่เจมส์ปิดคลิปนะครับผม
ครับผม
นี่มีการเสียบเท่จังเลย
เออบอกไว้ให้เขา
อ่ะครับ
ครับผมคลิปนี้ผมก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับฝากทหารสามเสือครับผม
สามทหารเสือครับผม
โอ้สามทหารเสือครับผม
นี่ครับเรียงจากต่ำไปหาสูงนะครับผม
ครับผมผมขอบคุณมากนะขอบคุณไปยัง
นี่นะครับ
เอฟ ซี มอสกันต่อ
สมุทรปราการนะครับผม
เน่ไม่ใช่สมุทร
สมุทรสาครเออผมก็ลงลงสมุทรปราการกับสมุทรสาครนะครับผม
สาครครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ก็ได้ซื้ออาหารให้เขาไม่มากเลยเราก็กินเยอะ
ครับผม ซื้อ กินทั้งสามเชือกนะครับผม
เยอะนะ ครับผมเราก็อยู่ด้วยกันเนาะพอจะได้ให้เขาชินนะครับผม
ครับผม ครับผม
ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ